Paper ก็คงประมาณนี้ก็เข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ช่วงของ DR ดีต่อใจนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว DR ใหม่นะครับ น้องเต้ก็มาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับเต้
นะ สวัสดีครับพี่มนชัยครับ
ครับ
นะก็ต้องบอกว่า DR ตัวใหม่สิงเทลเนี่ยอาจจะบอกว่าเข้าตลาดอาทิตย์หน้า
อืม
นะแต่มีคำถามเข้ามาเยอะช่วงนี้
โอเค
นะครับก็เดี๋ยวขอเกริ่นตัว background ของตัวสิงเทลหน่อยแล้วกันนะฮะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็เข้าไทยมาเนี่ยชื่อว่าสิงเทลแปดสิบ
อืม
แต่ว่าตัว business เขาเนี่ยถ้าเกิดมองแบบง่ายๆเลยนะก็อาจจะคล้ายๆกับ Advance
อ่า
ก็จริงๆตัว Advance นี่ก็อะไรนะก็สิงเทลก็ถือๆอยู่เหมือนกัน
เป็นญาติกัน
นะ ใช่ครับนะโดยตัว business ของสิงเทลเองเนี่ยก็คือเขาจะครอบคลุมเรื่องของโทรคมนาคมนะฮะทุกรูปแบบแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็พอพวกกระแส
อืม
เอ ไอ กระแส Infrastructure พวก Cloud มาเนี่ยเขามาทำพวกนี้มากขึ้น
อืม
ซึ่งตัว Business เขาเองเนี่ยเขาก็แบ่งตัวธุรกิจเป็นแบบสองแบบคือเป็นตัว Core ก็คือสื่อสารดั้งเดิมนะให้บริการโทรศัพท์มือถือให้บริการบรอดแบนด์แล้วก็ตัวธุรกิจใหม่เนี่ยจะเป็นตัวของพวก Data Center Cloud Cyber Security นะฮะซึ่งตัว Core Business เนี่ยอาจจะโตไม่ค่อยเยอะแบบโตประมาณสิบนิดๆ
อืม
แต่ว่าตัวของที่เป็นเรียก New Business เขาเนี่ยพวก Cloud เนี่ยก็โตแบบยังแรงอยู่นะแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเทียบเป็นสัดส่วนจาก Core Business เนี่ยมันก็แค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไม่เยอะนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าจุดเด่นเขาคืออะไรนะฮะจุดเด่นของตัวสิงเทลเนี่ยคือเขาเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่าฐานเนี่ยอยู่ในสิงคโปร์ก็จริง
อืม
แต่ให้บริการแล้วก็วางรากฐานเครือข่ายมือถือเนี่ยเรียกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศ
อืม
นะครับในสิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึงฮะเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
นะอินโดก็ใกล้ๆกันก็เป็นเบอร์หนึ่งที่ของออสเตรเลียเป็นเบอร์สองที่ฟิลิปปินส์เบอร์หนึ่งไทยก็เมื่อก่อน
อืม
เอ ไอ เอส ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะจนกระทั่ง
อืม
True กับ ดี แท็ก รวมกันก็
อืม
กลายเป็นเบอร์สอง
อืม
แต่เบอร์สองก็สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อา
ไม่ใช่ก็เยอะอยู่ในขณะที่ตลาดใหม่ของเขาเนี่ยก็จะมีตัวของอินเดียกับแอฟริกานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประมาณเบอร์สองเบอร์สามนะก็ต้องบอกว่ามีการขยายการลงทุนเนี่ยครอบคลุมประชากรแบบเจ็ดร้อยกว่าล้านคนในยี่สิบเอ็ดประเทศนะฮะแล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม อืม อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าหากเรามาดูในเชิงของการ valuation กันบ้างนะครับจะเห็นว่าในตัวของประมาณการเนี่ยอันนี้อาจจะ stop ดูทีหลังได้นะ
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าตัวรายได้เขาอาจจะโตแบบไม่ได้หวือหวามากนักนะครับแล้วก็ตัวของ business เองเนี่ยมาจากตัวของออสเตรเลียค่อนข้างเยอะตัว Optus นะฮะซึ่งก็ต้องมองว่าตรงนี้เนี่ยตัว business เขาอะถ้าหากเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือมันค่อนข้าง mature แล้วตัว growth engine ขนาดมันยังไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
นะจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบพวกเป็นแนว blue chip นะฮะแล้วก็ตัวนี้มีเงินปันผลประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเทียบตลาดก็ค่อนข้างโอเคอยู่
อืม
นะครับทีนี้มาถึงประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยหลายท่านสอบถามกันมานะครับเรื่องของตัวว่าตัวนี้มันอยู่ในช่วงของการ ไอ พี โอ อยู่
อืม
ช่วงปลายสัปดาห์นี้เนี่ยราคาปัจจุบันสิงเทลอ๋ออันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิงคโปร์ดอลลาร์นะอันนี้เขียนผิดนะครับราคาไทยเนี่ยตอนนี้เขาคาดว่าจะ
อืม
ไอ พี โอ กันประมาณเก้าบาท
อืม
แต่ถามว่าถ้าหากเรา convert ตัวราคาสิงคโปร์ปัจจุบันเนี่ยมาเป็นราคาไทยอ่ะ มันประมาณสัก แปด บาทกลางๆปลายๆนะ
อืม
มันก็ไม่ถึง เก้า บาท ซึ่งทางเขาเรียกผู้ออกเนี่ยเขาก็บอกว่า ก็เดี๋ยวตั้งราคาไว้ เก้า บาทก่อน เดี๋ยวราคาจริงเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเขาค่อยทอนเงินกลับมา
อืม
นะ แล้วถ้าเกิดถามว่าทางเราเองเนี่ย ในมุมมองของแบบ Investor นะ
อือฮึ
เรารอเข้าตลาดก่อนก็ได้ เพราะยังไงตัวเนี้ยมันมี Market Maker คุมราคา นะ ดังนั้นเนี่ยมัน ราคามันจะต้องวิ่งใกล้ๆกับราคาที่สิงคโปร์อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นถ้าเราไม่ได้ใจร้อนไม่ได้อะไรเนี่ย ผมว่าเรามองแบบรอเข้าตลาดวันแรก แล้วค่อยเทรดก็ไม่สายไป
อืม อืม แบบทรงจะคล้ายๆ Advance เลย
อา ใช่ แต่ว่าต้องบอกว่ามี Growth Engine ดีกว่า ตรงที่เขามีไป เขาเรียกว่า วางรากฐานในหลายประเทศแล้วก็มี
อืม
New Business ที่เป็นพวก Cloud อะไรพวกนี้
อืม โอเคอันนี้เทรดเมื่อไหร่นะ
อันนี้เนี่ยเทรดน่าจะประมาณสัก เอ่อ ปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้า
อ๋อโอเคได้ครับก็เป็น DR ตัวใหม่นะครับที่จะมาเข้าตลาดเราเป็นยักษ์ใหญ่
อืมครับ
telecom อีกรายหนึ่งนะครับ
อาใช่ครับ
โอเคได้ขอบคุณเต้มากนะครับในการ
ครับผม